และตอนนี้นะคะเราสองคนก็ยืนอยู่ที่หน้าห้าง Shinegae เซ็นทรัลซิตี้ Department Store ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ Busan ประเทศเกาหลีใต้นี่เองค่ะ
เนี่ยเหรอคะห้างที่ใหญ่
เนี่ยนะไม่ใหญ่ ใหญ่จะตายจะไม่ใหญ่ได้ยังไง เพราะว่าได้รับการบันทึกว่าเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
โหในโลกเลยเหรอคะ
ในโลกเลยค่ะ
โห
ช่วงกิจกรรมดาว สนับสนุนโดย
Uh-huh. Yeah. Because. So. Uh-huh. Yeah. Because.
ที่นี่เนี่ยได้รับการบันทึกใน Guinness Book ค่ะว่าเป็นห้างคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ในโลก
ในโลกเลยทีเดียวเป็นห้างที่มี
ในโลกเลยเหรอคะ
สิบสี่ ชั้นจากจากบนดิน
อือหือใต้ดิน
แล้วใต้ดินก็มีอีก สี่ ชั้น แล้วก็ใช้งบประมาณในการสร้างเท่าไหร่รู้ไหม พันล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาแพงมากเลยอะ
โห
จริงๆเขากู้เงินจากพี่เองแหละ
โอ้โหรวยไง
<laughs> รวยที่สุด ก็ที่เนี่ยจะมีสินค้าแบรนด์เนมเกือบทุกยี่ห้อเลยที่ห้างนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะไม่ได้มีของขายอย่างเดียว มีกิจกรรมให้เราทำเยอะแยะมากมายเลย
อาทิเช่น
อาทิเช่นเอาที่แรกก่อนเพราะว่าชอบมากเลยกิจกรรมอันนี้นะคะสปาแลนด์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบของร้อน เรามีของเย็นอีกค่ะ เขาเรียกว่าไอซ์ริง แล้วก็มีร้านขายหนังสือที่ใหญ่ใหญ่แบบเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีหนังสือมากกว่าสองแสนเล่มเลยทีเดียว
โหแล้วก็หนังสือหายากด้วย
แล้ว ใช่ค่ะ ใครที่แบบหาที่ไหนไม่ได้ มาหาที่นี่
ที่นี่มี
I kissed a virgin today.
สักเล่มนี้แล้วกัน อ่า ไม่รู้เรื่อง ดูจากภาษาก็ ยากที่จะเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับนักดนตรีแน่เลยอ่ะเก่งอีก
ตอนนี้กำลังดูหนังสือ เป็นเหมือน ของที่แบบพระมหากษัตริย์เคยใช้ แล้วก็เขาก็จะเขียนถึงรายละเอียดของชิ้นต่างๆเนี่ยในนี้ค่ะ ราคาเท่าไหร่บอกคุณผู้ชมหน่อยสิน้อง
สองล้านวอนค่ะ
สองล้านวอน หกหมื่นบาท
โอ้โห
แพงนะเนี่ย
แพงมาก
ไปเก็บเถอะ เดี๋ยวทำของเขาพังขึ้นมา
มันเป็นของ โอ้
เป็นไงหนักไหม
หนักหนักมาก
มันจะไม่หนักได้ยังไงเล่มนี้ยี่สิบกิโลค่ะ
โห
สุดยอดอ่ะ
แต่อยากได้นะคะอยากได้
อยากได้แต่ขนไม่ไหว
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราก็ไว้ที่นี่แล้วกันเนาะถือว่าอย่างน้อยเราก็ได้มาเห็น
อ่า
เนาะ
ใช่
เป็นเอ่อเขาเรียกหนังสือพิเศษของที่นี่นะคะอย่างตอนต้นที่ได้บอกไว้ถ้าว่าใครอยากที่จะเจอจะหาและหาที่ไหนไม่ได้
ก็มาที่นี่
มาที่นี่เจอแน่นอนค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเนี่ยก็พาน้องหน่องมาที่ตลาดขายของมือสองกุเจชีจังนะคะซึ่งเป็นตลาดที่ของถูกมากๆเลยทีเดียวนะคะ เออของถูกใครๆก็ชอบ เอ้ย <laughs> นั่นพี่ต้าป่ะ ต้า เฮ้ย ไหนบอกว่ากลับกรุงเทพแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
มานี่เลยคุณผู้ชมคะ
โป๊ะเลย
ยังไงยังไงเนี่ยยังไง
ฮะ
ไหนบอกว่ากลับกรุงเทพแล้ว
ก็ ก็จะกลับแล้วแหละ
แล้ว
ก็เปลี่ยนใจอยู่ต่อไม่คือจริงๆ
นี่คืออู้งานใช่ไหมไม่ยอมมาถ่ายรายการไม่ยอมไปวัดไม่อยากไปวัดกลัวร้อนค่ะ
ไม่
แอบมาเที่ยวคนเดียวแอบช้อปปิ้งคนเดียวเลย
ชนเลยแต่ว่าแอบพาหน่องมา เป็นตัวแทนแล้วไง
มันไม่ได้คือโอเคอยากมีเกสรับเชิญต้าก็ต้องอยู่ด้วยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ช้อปปิ้งด้วยกันเลย
แล้วซื้อซีดีอะไร
ก็ต้าก็เบื่อบ้างพี่ย่าก็เดี๋ยวเอะอะไปวัดเดี๋ยวเอะอะไหว้นู่นไหว้นี่ต้าอยากมาช้อปปิ้งบ้างนึกออกไหม
เข้าวัดไม่ได้เข้าวัดไม่ได้ร้อน
แล้วก็คือคือที่เสียดายอย่างเดียวคือไปทานปู
ร้อน เออใช่ปูเป็นไงอร่อยสุดๆ
ตัวใหญ่มากตัวแบบอย่างเงี้ย
อืมไม่
สมน้ำหน้าอดไปกินเลย
ไม่เป็นไรหาทานแล้วแถวนี้
<laughs>
ไม่เป็นไรเลยแต่ตอนนี้อยากมาช้อปปิ้ง
ไปเลย ทำงานดูแลแขกรับเชิญเลยไป
เออไปไปไปด้วยกัน
ไม่ไม่เดี๋ยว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 ขโมยซีดีเขาไปก่อนเลยโป๊ะแล้วไหนๆก็โป๊ะแล้ว
ช้อปปิ้งด้วยกัน ไม่ได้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 
เดี๋ยวเยอะไม่ได
ไม่ได้ต้อ้งทำงาน
อ่ะงั้นฝากซื้อด้วยอ่ะไปเราไปเดินเล่นกันเถอะ
น่าเกลียดที่สุดเก็บเก็บ
ไปเราไปเดินเล่นกันเถอะ เนี่ยอันเนี้ยเป็นร้าน second hand อยากดูเปล่า
ไปดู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 
ป่ะ
หนึ่งหมื่นวอนค่ะ
เอานี่ไหม จะโค้ด
อืม ใหญ่นะนั่นน่ะเอวนะคะหมื่นวอนตัวละสามร้อยบาท ขอตังค์ขอตังค์ขอตังค์หน่อย อะไรเนี่ยกลัวหิวเหรอ มีพกมีพกส่วนตัว
อืมเป็นยังไงบ้างสำหรับมาทริปนี้พี่ต้าปล่อยไปเที่ยวกับพี่ธัญญา
สนุก
น่าเกลียดที่สุด
สนุกค่ะสนุกยังยังไม่อยากจะกลับเลยค่ะ
ต่อไปนี้น้องต้องไปแข่งอะไรอีกที่ไหนยังไงคะ
ก็ปีนี้มีแข่งตลอดทั้งปีเลยค่ะมีทั้งคัดเลือกโอลิมปิก
อืม
มีทั้ง World Grand Prix คือยาวทั้งปีเลยค่ะไม่ว่างเลย
อืม
แล้วมีแข่งไปแข่งโอลิมปิกที่ไหนบ้าง
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดือนเดือนพฤษภาคมเนี่ยต้องไปคัดเลือกรอบสุดท้ายก่อน ถ้าเกิดเราคัดผ่านเราก็ได้ไปเล่นโอลิมปิก
โอ้โห ก็ขอให้โชคดีเนาะพวกเราคนไทยทุกคนแล้วก็ตัวพี่ธัญญาแล้วก็พิตต้าก็ขอเชียร์นะคะ
คอยเชียร์
ขอให้ได้ได้ไปแข่งโอลิมปิกนะคะ
ค่ะ สา
แล้วก็สร้างชื่อเสียงกับประเทศไทย
ธุ
แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการดาวทาวน์แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรามากๆเลยนะคะ คุณปลื้มจิตถิ่นขาวหรือว่าน้องหน่องนะคะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ข
ะ
ค่ะขอบคุณ
อบคุณพี่ธัญญาที่ดูแลเพื่อนตาแทนด้วยนะคะ
ขอบคุณทั้งสองคนเช่นกันค่ะที่พาเที่ยว
พบกันใหม่ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ทางททบห้านะคะ ตอนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสามคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไปพบกันที่เมืองไทยสำหรับวันนี้สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
이제는 한숨 지난 날
ป้ามาจากไหนก็ไม่รู้
รำคาญที่เถียงเถียงกันนะคะ เลยเลยมาแปะราคาไว้เลย เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้นามบัตรเขา
อะไรนามบัตรอ๋อนามบัตรก็จะแปะราคา
ได้ไหม
ฆาตกร
เด็ดแล้วเอ้
잊어버린다면.